อิมินาปุญญาคัมเมนะหุปัจจยาคุณุตตรา อาจาริโยปการาจะมาตาปิตาจยาตคาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันทานาราปิจา รัมมะมาราชอินทราจตุโลกปาลาจเทวทายะโมมิตามานุสาจามัจจตาเวริคาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกทานิเมสุขังจติวิตังเทนตุกิปังปะเปทโวมะตังอิมินาปุญญาคัมเมนะหิมินาโหติเสนาจะขิปาหังสุลเปเจวตนุปาทานาเจตนังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิปานาโตมะมังนัสสันตุสัพพตาเยวะยัตถะชาโตภเวภเวโอโจติตังสติปัญญาสันเลโควรยัมหินามาราลปันตุโนคาสังคาตุนจาอุริเยพุทธาติภวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรคาสังละปันตุมา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัปยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปาริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ไปด้วยการหมดทั้งสิ้นเถิด ศีลแต่ว่าอีนอนมันร้อนอยู่นะ เรานั่งนั่งนั่งสวดบทพุทธคุณธรรมคุณสังคุณที่นี่สักจบหนึ่งเนาะ หรือใครมีอินทรีย์แก่กล้าก็ลุกขึ้นไปแล้วไปเป็นทักษิณได้เลย อ่าหรือหลวงพ่อหลวงพ่อไปเดินไปอ่าพวกเราจะนั่งสวด
จังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต
เออเราแค่เดินมาตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าร้อนนะตรงมันร้อนร้อนร้อนนะอ้าวสาธุนะ ไอเตปิโส ภะคะวา หะระหังสัมมาสัมพุทโธวิญชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิตูหานุต หริสตัมมสารติสัตตาเทวมนุสสานังพุนโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโปวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโน สาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิหาตาปุริสภุคลาเฮสะภะคะวะโต ไอโยภาหุนายโยตาขินายโยหันจลีกรณิโยหานุต โอนยังโลกัสส ติ อาต่อไปกราบลาอะระหังสัมมาโตภะคะวะ โพธังภะคะวันตังหะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูบุญญเกตวิจัยองค์สรพจน์สุนทรและทุกท่านท่านอนุโมทนาเจ้าค่ะ